ผีป่าตาเดียว นัยน์ดง ชื่อเรียก ผีป่าตาเดียว นัยน์ดง ดวงตาแห่งหุบหาย จุดที่พบ ป่าดงลึก เขตภูเขาภาคตะวันตกของไทย ใกล้ชายแดนพม่า เขตที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ดงไร้เงา บริเวณที่แสงอาทิตย์ไม่เคยส่องถึงแม้ในเวลากลางวัน เจตนารมณ์ ลักษณะโดยรวม ผีป่าตาเดียว เป็นวิญญาณเร่ร่อนเก่าแก่ของนักพรานโบราณ ผู้หลงป่าในยุคสมัยอยุธยาตอนต้น เขาฉลาด เจ้าเล่ห์แต่แหกกฎของธรรมชาติ ด้วยการล่าทุกชีวิตในป่า แม้แต่สัตว์ต้องห้าม เช่น เสือเคราไฟ ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่น หลังจากฆ่าเสือเคราไฟ วิญญาณของสัตว์นั้นรวมกับคำสาปของป่าและความอาฆาตจากธรรมชาติทำให้ร่างเขาถูกสาปให้กลายเป็นผู้เฝ้าป่าตลอดกาล โดยมีเพียงดวงตาเดียวกลางหน้าผากที่ยังเปิดออกให้เห็นโลกได้ โชงจูตี รูปลักษณ์ สูง 2.5 เมตร ตัวผอมสูงเหมือนคนแห้งตาย ผิวหนังสีคล้ำแตกเป็นร่อง ไม่มีดวงตาบนใบหน้า ยกเว้น ตาเดียวที่กลางหน้าผาก ใหญ่เท่ากำปั้น ตาดำสนิท เรืองแสงสีเขียว มีเขี้ยวโผล่จากปาก ผมยาว พันรอบคอ คล้ายงู ชอบหลบอยู่ในหมอกและเงาไม้สูง ร่างกายแทบจะกลืนไปกับป่าจนมองไม่เห็น พฤติกรรม ชอบสะกดรอยตามเหยื่อในป่า โดยใช้ดวงตาเดียวมองทะลุแม้ในความมืด หากใครสบตากับดวงตานั้นตรงๆ จะถูกดูดกลืนความจำและหลงทางไปตลอดกาล ผีป่าตาเดียวจะไม่ฆ่าเหยื่อในทันที แต่จะหลอกล่อให้เสียสติ กลัวจนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ จากนั้นจะไล่ล่าเหยื่อในความมืด โดยทิ้งร่องรอยเป็นรอยเท้าคนกลับหัว นิ้วเท้าชี้ไปทางหลัง ประถมอำนาจเหนือธรรมชาติ ดวงตาแห่งการหลงลืม มองเห็นอดีตของเหยื่อ และใช้มันสร้างภาพลวงตาหลอกให้หลงทาง หมอกแห่งการกลืนกิน เรียกหมอกหนาทึบที่ทำให้เข็มทิศ พิกัด และเสียงหายไป เสียงกระซิบจากดง สามารถส่งเสียงกระซิบหลอกเหยื่อให้แยกตัวจากกลุ่ม กินวิญญาณไม่ใช่แค่ฆ่า แต่จะกลืนกินความทรงจำและจิตของเหยื่อให้กลายเป็นร่างเงาที่คอยหลอกคนรุ่นต่อไป ประกวนาถวิธีเอาตัวรอด ห้ามมองตาโดยตรง ต้องใช้กระจกเงาสลักยันต์ที่สะท้อนตากลับใส่มัน พกกิ่งไม้เสือไฟ ไม้จากต้นที่เสือเคราไฟเคยนอนตาย จะขับไล่หมอกของมันได้ สวดบทปลดตา บทสวดโบราณที่ผูกไว้กับเรื่องเล่าในวัดร้างกลางดง คำเตือนในตำนาน ในป่าไร้เงา อย่าหยุดเดินเมื่อเห็นเงาเคลื่อนไหว หากได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณในความเงียบ จงอย่าตอบ และหากคุณรู้สึกมีคนมองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ นั่นคือดวงตาของมันเปิดอยู่แล้ว โก ที่อยู่อาศัยของผีป่าตาเดียว ดงไร้เงา ชื่อท้องถิ่น ดงไร้เงา ป่าต้องสาป ป่าตาเดียวดำ จุดภูมิประเทศ เป็นป่าดิบชื้นอายุหลายพันปี มีต้นไม้สูงใหญ่ทึบ จนแสงอาทิตย์แทบไม่สามารถส่องถึงพื้นป่าแม้ในตอนกลางวัน ปกคลุมด้วยหมอกถาวร บางวันหมอกหนาถึงระดับที่มองไม่เห็นระยะ 1 เมตร เต็มไปด้วยเสียงแปลกประหลาด เช่น เสียงฝีเท้าในเงา เสียงไม้หัก เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา จุดเด่นของดงไร้เงา ไม่มีเงา ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน เมื่อย่างเท้าเข้าสู่พื้นที่นี้ เงาของมนุษย์จะค่อยๆจางหาย ถือเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังเข้าใกล้เขตตาเดียว ต้นไม้ยักษ์ตาเดียว กลางป่ามีต้นไม้โบราณต้นหนึ่ง ขนาดใหญ่เท่าบ้านทั้งหลัง ลำต้นเต็มไปด้วยเถาวัลย์และรากไม้พันกันเป็นรูปคล้ายใบหน้า ที่กลางต้นไม้มีโพรงที่เรียกว่า เบ้าตาแห่งหุบหาย เชื่อว่าเป็นจุดที่ผีป่าตาเดียวใช้ในการสอดส่องไปทั่วป่า และเป็นจุดที่เขาออกล่า เส้นทางย้อนกลับไม่ได้ ทุกทางที่เข้ามาในป่านี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเสมอ ราวกับว่าป่ามีชีวิตและขยับตัวอยู่ตลอด เสียงสะท้อนกลับหัว เสียงพูดหรือเสียงเรียกของคนในกลุ่ม จะถูกสะท้อนกลับมาในลักษณะกลับคำ เช่น ช่วยด้วย จะได้ยินเป็นหยวดหยอยชอ และถือเป็นสัญญาณว่าผีป่าตาเดียวอยู่ไกล ประถมอำนาจเหนือธรรมชาติ ดวงตาแห่งการหลงลืม มองเห็นอดีตของเหยื่อ และใช้มันสร้างภาพลวงตาหลอกให้หลงทาง หมอกแห่งการกลืนกลิ่น เรียกหมอกหนาทึบที่ทำให้เข็มทิศ พิกัด และเสียงหายไป เสียงกระซิบจากดง สามารถส่งเสียงกระซิบหลอกเหยื่อให้แยกตัวจาก
แล้วเจอกันใหม่ครับ